ยังเร็วเกินไปฮะ หาที่พักสักหน่อยแล้วกัน ไปพักที่ที่มีให้ดื่มด้วยก็คงจะดี สุดหล่อ ฉันนั่งดื่มด้วยได้ไหม นี่เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า มันก็แค่ไวน์แก้วเดียว อย่าขี้เหนียวให้มากเลย พี่ใหญ่ เธออยู่นั่น คนสวยคืนกระเป๋าเงินของฉันมา แล้วฉันจะไม่เอาเรื่อง กระเป๋าเงินอะไร ฉันไม่รู้ อย่าทำให้เราลำบากดีกว่า นายจะทำอะไร แฟนของฉันก็อยู่ที่นี่ แถมเขายังสู้เก่งมาก นี่คือสิ่งที่นายต้องการ น่าเกลียด ฉันอยากจะซ่อนไว้สักพัก เจ้าเด็กน้อย แกคิดจะเล่นอะไร เขาต้องเป็นคนทำแน่ๆบ้าหรือเปล่า ฉันไม่เล่นกับผู้ชายหรอกนะ จัดการมัน เกิดอะไรขึ้น พี่หง ดูสิ ปล่อยไป เธอดื่มไวน์ของฉันไป ดังนั้นอย่าลืมจ่ายบิล เฮ้ย ราคาแค่นั้นเอง นายพักอยู่ที่ไหน อยากให้ฉันไปส่งนายไหม ไม่จำเป็น แน่ใจนะ เฮ้ย กระเป๋าของนายอยู่กับฉันแล้ว และนายจะต้องร้องไห้เมื่อลงจากรถและไม่มีเงินจ่าย เอ๊ะ ไม่ต้องหาหรอก ฉันเอามันคืนมาแล้ว โอ้โห คงต้องเรียกว่ารุ่นพี่ซะแล้ว สวัสดีครับพี่ซู การสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องห่วงครับ อีก3 วันก็จะถึงวันแข่ง ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้ว Green Forest Villa ป่าสีเขียว นั่นแหละความหมาย พี่ซูเชิญครับ เจ้าบ้านฟ้าน หนุ่มน้อย ฉันหวังว่าเธอจะมีโอกาสมาเยี่ยมชมที่กรีนฟอเรสต์วิลล่า เสียดายจัง ฉันก็นึกว่าจะได้พบกับผู้อาวุโสฟ้าน เธอใช่คนสกุลเซี่ยหรือเปล่า ครับ ชื่อของผมคือเซี่ยเทียน เกมในวันนี้เธอแน่ใจแล้วเหรอ ผมไม่มีทางมาหรอกนะ ถ้าผมไม่แน่ใจ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเด็กหนุ่มที่มีความกล้าหาญจริงๆ เจ้าบ้านฟาน ดูเหมือนฉันจะมาช้านิดหน่อย ยังไม่สายหรอก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาคุยเรื่องกฎกันก่อน ถ้าเราเป็นฝ่ายชนะ ฉันต้องการดวงตาของซูเต๋อฉวนหนึ่งคู่ และขาของเจ้าเด็กคนนั้นหนึ่งข้าง แล้วหากฉันชนะล่ะ ถ้านายชนะ อดีตของฉันกับซูเต๋อฉวน จบลงแค่เท่านี้ เราจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก และฉันจะเลิกยุ่งกับเขา พ่อ ปล่อยเขาไปไม่ได้ วันนี้เขาต้องตายอยู่ที่นี่ เฮ้อ ถ้าแกจะฆ่าคนในกรีนฟอเรสต์วิลล่า ฉันเกรงว่าแกจะไม่มีความสามารถนั้น เจ้าบ้านฟ้าน เขายังเด็กไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไม่เป็นไร ถ้าแกต้องการชีวิตของฉัน งั้นแกกล้าเดิมพันด้วยชีวิตของแกไหม ชีวิตห่วยๆของแก มันจะไปไม่ค่าอะไรเท่ากับชีวิตของฉัน แกพูดว่าอะไรนะ เซียวเฟย ฉันเดิมพันกับแกเอง อย่าคิดว่าคราวนี้จะมีคนจากเหลียวซามาช่วยแกได้ เหลียวซา นายเป็นคนของเหลียวซางั้นเหรอ ไม่ใช่ ถ้างั้นก็สามารถลงแข่งได้ ไม่ว่าเดิมพันของพวกคุณจะเป็นอะไร การตัดสินใจครั้งนี้จะได้รับการคุ้มครองโดยฉัน เริ่มได้ เอาเลย ไทเก๊ก ระดับของแกคือหวงขั้นต้นงั้นเหรอ ฉันคงเก็บแกไว้ไม่ได้แล้ว ถ้ามีความสามารถก็ลองดู ฉันประเมินเขาต่ำเกินไป รับมือยากเกินคาด เด็กคนนี้พัฒนาเร็วเกินไป ฉันต้องรีบจบเกม อาซันเริ่มเอาจริงแล้ว แกรอความตายได้เลย อาจารย์ระวัง หัว ตอนนี้เขาโกรธแล้ว ช่วยไม่ได้ไม่มีทางเลือก อาซอน สุดยอด ขาทั้งสองข้างของแกคงจะใช้การไม่ได้แล้ว ฉันจะไม่ฆ่าแกหรอกนะ ยังไงเมื่อแพ้ก็ต้องชดใช้ น้องชาย นายไปเรียนรู้ไทเก๊กมาจากใคร ใครสอนไทเก๊กให้กับนาย ผมได้เรียนรู้โดยบังเอิญที่สวนสาธารณะ ผมรู้แค่ว่าเขาคือผู้อาวุโสฟ้าน และเขาก็ชวนผมมาที่กรีนฟอเรสต์วิลล่าเพื่อพบกับเขาด้วย เข้าใจแล้ว เขาเป็นผู้อาวุโสของฉันเอง ไม่แปลกใจเลย ที่การเคลื่อนไหวนี้จะคุ้นตามาก ไปหาที่ฉลองกันไหม ไม่ได้ วันนี้ผมยังมีธุระ ไว้วันหลังนะครับ เสี่ยเทียน คิดว่านายจะไม่มาซะแล้ว เธอเป็นฝ่ายมาช้าเอง เธอยังจะกล้าพูดอีกเหรอ นี่ไม่ใช่สไตล์ปกติของเธอ ทำไมเธอถึงแต่งตัวแบบนี้ ฉันแค่ไม่อยากแต่งตัวแปลกๆจากนายอีก ฉันเลยเลือกเสื้อผ้ามาเอง เธอไม่ชินกับการใส่รองเท้าส้นสูง ฉันจะช่วยพยุงตัวเธอก่อนแล้วกัน อ้าว เจอกันอีกแล้ว เธอเป็นใคร อ๋อ เป็นพวกหัวขโมย อะไรนะ หัวขโมยเหรอ หยุดนะ เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ดูเหมือนฉันไม่ควรพูดแบบนั้น เหมือนฉันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับสัญชาตญาณในการจับหนูของใครบางคน ส่งตัวหัวขโมยมาซะ เดี๋ยวสิ ปิงปิง อย่าทำแบบนี้ ฉันบอกว่าเธอเป็นขโมย แต่ฉันไม่ได้บอกว่าเธอกำลังขโมยของอยู่ตอนนี้ ไม่ได้ทำตอนนี้ เมื่อก่อนเคยทำ แต่ตอนนี้ไม่ นั่นก็คือ เธอกำลังไล่จับฉัน แต่ฉันไม่ได้ขโมยอะไรตอนนี้ ช่างเถอะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด มานั่งดื่มกันก่อน ฉันจะดูแลเธอเอง ฉันไม่ดื่ม ฉันยังอยู่ในภารกิจ เธอไม่ชินกับการใส่รองเท้าส้นสูง แถมยังวิ่งเอาเป็นเอาตายซะขนาดนั้น เธอไม่เจ็บเท้าเลยหรือไง เจ็บ ไปเอายาทำแผลภายนอกมา ครับ ทำอะไรของเธอ นั่นของฉัน มันเป็นการจูบทางอ้อม